สวัสดีครับช่างกันบ้านเดื่อครับ นี่ทำความสะอาดก่อนจะขึ้นโครง ไม่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านนะครับ
เหลือนะออกมันแดมหลาย
ทำโครงขึ้น
โอ้มันตกแล้วกันเอามาพี่นาง หน้าไม่เฮ็ดตกกันแล้วนะแม่จับมันไว้นะเอาพี่ เอามาไว้เลาะๆพี่
เยอะอยู่นั่นแหละจัดการเองยาย
โอ้ยมันตกมันแตกหมดเลยนะ หน้าไม่ถึงของยาย
ปล่อยให้เข้าบ้านเข้าบ้านออกไปอีกลูก
แต่ถึงมันตกลงก็ถึง
อ๋อดึงหน้าไม่นะ
ครับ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 ย้ายเข้าไปเลย เดี๋ยวสีน้องมารับเด้อเจ้าน่ะ
เห็นคนหลายเราอยากมามีส่วนร่วม
คนรู้จักว่าที่จับเลยแม่ของเก็บของยาย
ค่อยๆเด้อโอ้เฮ้อเอาเอาคนนั้นแหละ
ก็คือติดสายไฟตัว ระดับนี้
ไฟอย่าง
สายไฟตกกล้อง
โอ้เดี๋ยวนี้ยักษ์เนาะ
ติดมันไม่ได้ติดตอนนั้นหรอกทัดกุลานสาม
ที่แดงเขา
ที่ตรงนี้ตลาดเขาเห็นอะไร
ขาดอยู่ที่
รู้เรื่อง
บอกขาดตัวนี้ไหม
ผ้าปัด ง่ายกัน
เรื่อยมือแล้วแต่งมันมีอยู่ เรื่อยเหลืองนะหนังมันเนี่ย เรื่อยใหม่ๆตอนน่ะ
แต่น้ำมันไม่ขึ้นนะ
โอ้ย ขันว่าปานนั้นเอาวงเดือนเนี่ยปาดเอาเลย
โอ้
เอาวงเดือนนี่ตั้งเข้าขาเอือไป แล้วก็บาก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 ทั้งนี้ลง มาบีบไหน
ค่อยสาว
ค่อยๆสาวก็มัน ใจเย็นหมด
โอ้ ต้นชื้นแล้ว เอามาซ่อมตรงนี้จะให้เป็นคน
เอาทางนั้นลงมา
มานี่มานี่สำคัญไหม
บ่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเอง
มานี่ก่อน
อย่างขึ้นเลยคุณ
โอ้เขากระถางดอกไม้ มันบอกเขาเอา มันตกลงตกกันอะไรมันแตก ไม่ลูกหลานมาบอกว่าตั้งใจช้า
เบิดแล้วย้ายเขา เฮ็ดตรงนี้นะเขายืดลงมา
บังกล้อง
เอง
มันต้นนี้เนี่ยพอต่อยเลย
ต่อยอุ้ย ว่าขนาดปาดหน่อย
โอ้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 
มันระยาวเลยกันคุณจำระดับน้ำบ่ ฮะ
ระดับน้ำไหมอ่ะ ระดับน้ำบ่
คือไม่ได้แกะ
ต้องระดับน้ำไหม
ตัวครอบนะ เออ โอ้ย
โอ้โห ระดับน้ำปะ
อ่ะตรงนู้นอ่ะ
เออแล้วแต่มึงระดับน้ำปะล่ะมึงต้องระดับน้ำเลย
วัดนั่นแหละตรงนั้นมันสูงกว่าได้วัดขึ้นอ่ะมัน3.60 เมตร
ที่ละ ที่มันต้องมีความ คืออย่างกันเนี่ย เลยบ่ต้องก็คือว่า
ไปเฮ็ดบันไดขึ้นอีกก็ได้นะ
ฟังก่อนดิ เอาสีจุ ตรงสีน้ำตาลนี่มึงเอาซ้ายหรือขวาหรือตรงกลาง เจาะหน้าคานวะ ที่มึงจะสีไหนอ่ะมึงคิดดู
จะเอาอันนั้นออกแหละมัน
เอายังออก
หน้าต่างออกจะต้องได้ก่อใส่
ไม่เข้าใจมึงเห็นสีน้ำตาลมึงเสาสีน้ำตาลที่เขาทาสีไว้อะ
เออ นั่นแหละ
มึงอยู่ตรงกลางซ้ายขวาเลยไงมัน เอา หนาไอ้เหี้ยเอามึงดูแบบตัวแบบตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตรงนี้มึงพูดเลยบ่
อืม
ได้ไหมโอเคไม่มีปัญหา
ค่อย
ยังไงก็
ค่อยๆเจาะ
ฟัง
เอา
มึงเอาหนามันหนานี่ที่เออวะโอเคปะนี่ก็เล้งไปปุ๊บตรงนี้ไม่ต้องลื่นครับ
นี่พัน
เขาก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันกันนึงแล้วก็ตรงนี้เชื่อมออกมาเชื่อมนี้ เชื่อมเสาตรงนี้ไปรับแค่นั้นแหละ
รับเสาอีกตัวนึง
เออเสาต้นนึงนู่นเออเอา
ตัวนึงมาเนี่ยพัน เอาว่าจะตั้งเหล็กไว้ตรงนี้ลากไปเหล็กอยู่นี่อยู่
ก็ได้เอากองไฟออก
เออ
เออ
ยิงปุ๊บก่อนแล้วค่อยรับว่าต้องกองไฟ
เอามือหาจะตั้งรับไปรับแรงอย่างนี้
เพราะว่ายานมันบ่อยนั่นนะ
ก็ เอาเขาก็เอาตั้งรับเสาอยู่ตรงนี้ถูกไหม
อืม
เนี่ยเสาก็ตั้งรับตรงนี้ใช่ไหมก็ทีนี้นิดนึงว่าทาสีน้ำตาลไปทีนี้บอกตั้งเสา
เออ
รับเออแล้วก็ยืดออกยืดออก ต้องการเลย
มันไงไง
ต้องเริ่มจากคุณมาทางที่
โบแมนแล้วกันกูว่า
มาที่สุด
ถ้าเล่นจากตรงนี้ มันจะติดหลังคา ถูกไหม
ไม่ได้กินอะไร
นี่มันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ตรงมุมพอดี
มุมไหนมุมไหนมุมนอก
นี่แหละ
มึงลองเอาเชือกมามัดไปเนี่ย
เนี่ยตรงนี้แหละ
ติดหลังคา
นี่พัน
โมแมนนี่มันติดหลังคาตรงนี้
นั่นติดตัวนี้
ติดหลังคา
เออ
วัดเป็นบ่
ผลงานนี้
ไม่งั้นออกมาพี่ก็ได้
นี่ถูกวะ
รับมัน
เนี่ยมึงเห็นวะ
รับนี่อีกก็ได้
แต่ถึงวะ
โมแมนมันติดกูเข้าใจตรงนั้นมึงหาตรงนี้ติดหลังคาตรงนี้
ฮะ
มึงเบิ่งไงเอามึงเล็งไง เอาเชือกมามัดก็ได้ ติดหลังคา
ต้องเอาเสื้อ
ถูกไหม
เกี่ยวพอมันหักแล้วดึงมาเลย
รถปาดหน่อยนึงมันลีกลงไปตกคุณเมื่อกี้ปาดหน่อยเดียวปาด
ว่าดีบอกจะติด ว่าเอาเชือกมัดก่อน
มาเพี้ยวะก่อนขึ้นมาเพี้ย
ว่าเราขึ้นมาที่หาง มาตรงเลื่อยแล้วเอาเชือกมัดตรงเทิงแล้วดึงขึ้นมาที ดึงมันมาเพื่อน ยังไง ไอ้โอ๊ตขึ้นหลังคานะเป็นมัดเชือกใส่ตรงนั้น
มาทางหลังคาดีกว่า
ดึงมาพี่ มันจะชิมาได้
มันดึงมาไล่นี่มันลงมา
บ่มา ดึงเชือกมัดใส่เสาไปเลย ป้างไหนเฮียง่วงวะ ง่วงวะนอน
ได้แค่นั้น ฉันได้ผูได้ไป ว่ามันจะได้มาขึ้นหลังคาอีก ขึ้นหลังคาเสือกมัดถึงก้นแต่สีขาวภาพ
นี่โอ้ ตกใจ
ถึงได้ ขึ้นบนโลก ไหนเดี๋ยวมันหมดแคป
ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างกันบ้านเดื่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ขึ้นบ่ ได้บ่